เฮ้ยมึงเป็นใครไม่ใช่เรื่องมึงอย่ามาเสือก
ใจคนทำด้วยอะไรยังหลงเหลือความเป็นคนอยู่ไหมรังแกได้แม้กระทั่งคนแก่
ขายลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่ครับพรุ่งนี้รวยครับ
มีเลข88ไหมครับ
อ๋อไม่มีครับ
อ๋องั้นไม่เป็นไรครับ
ขายลอตเตอรี่ครับ
ลุงหวยราคาเท่าไหร่
ใบละ90 บาทครับ
โอ้ลุง ทำไมขายแพงจังอ่ะ รับมาแค่ใบละ70เองไม่ใช่เหรอ
ลุงไม่ได้รับมาใบละ70ลุงรับมาใบละ87 บาท ช่วงนี้หวยมันแพง ได้กำไรแค่3 บาทเองพ่อหนุ่ม
ผมไม่เชื่อแล้วก็ไม่สนใจด้วย บอกว่า20ใบ ใบละ70ทั้งหมด1,400เอาไป
ไม่ได้ครับพ่อหนุ่ม ถ้าพ่อหนุ่มจะเอา70 บาท20 ใบอ่ะลุงขาดทุนเยอะเลย ลุงฟังลุงเถอะ เดือนหน้าลุงต้องเอาเงินขายไปทั้งหมดอ่ะพาภรรยาไปหาหมอแต่ผมอยู่กับลุงเลย
นี่คุณ ทำแบบนี้กับลุงได้ไง
เฮ้ยเป็นใครไม่ใช่เรื่องมึงอย่ามาเสือก
ใจคนทำด้วยอะไรยังหลงเหลือความเป็นคนอยู่ไหมรังแกได้แม้กระทั่งคนแก่
ไปไกลๆไป
คุณนั่นแหละไปไกลๆถ้าคุณยังไม่ไปฉันจะโทรแจ้งตำรวจฉันมีหลักฐานไว้นะ เดี๋ยว เอาหวยลุงขึ้นมา เอาตังค์ตบไป
ขอบคุณครับหนู ถ้าไม่มีหนูอ่ะลุงไม่รู้จะทำไงจริง
ไม่เป็นไรค่ะลุง ลุงอายุก็เยอะแล้ว ทำไมยังต้องมาขายลอตเตอรี่อีกล่ะคะ
ๆหนูลุงไม่ขายไม่ได้ ลุงไม่มีลูกหลาน ลุงอยู่กับภรรยาสองคน อีกอย่างภรรยาสุขภาพไม่แข็งแรง ต้องใช้เงินเยอะ ต้องไปหาหมอบ่อย
หวยชุดนี้เลขสวยมากเลยค่ะลุง เอาอย่างนี้นะหนูช่วยลุงซื้อนะ
ๆ หนูช่วยลุงอ่ะลุงก็ดีใจมากแล้ว ไม่เป็นไรหรอก หนูชอบเลขตัวไหนก็เอาไปเลย
ไม่ได้ค่ะลุง ของซื้อของขายยังไงหนูก็ต้องให้ตังค์ลุงนะ